สวัสดีครับ ทางสถาบัน Panyathai ต้องการแนะนำให้ทุกท่านสร้างภูมิต้านทานโดยฝึกพลังปอด เพื่อจะต้านโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆ ทุกท่านสามารถจะเช็คพลังปอดได้นะ โดยเราหายใจเข้าเต็มที่นะครับ และกั้นดูว่ากั้นได้กี่วินาทีนะครับ หายใจเข้าเต็มที่นะครับ วิธีการกั้นได้นานที่สุดเท่าที่นานได้ แต่เวลาหลังจากเรากั้นไม่ไหวแล้ว การหายใจออกเนี่ยให้ออกทางปากนะครับ แรงๆอย่างที่สาธิตให้ดูนะครับ ยังไงก็ตามถ้าคนกั้นได้ไม่ถึง 30 วินะครับ ภูมิต้านทานจะต่ำเพราะว่าปอดจะเป็นตัวแลกเปลี่ยนออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนเนี่ยจะเป็นตัวไปทำให้เลือดสะอาด และก็มีภูมิต้านทานที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวและระบบน้ำเหลืองที่จะกำจัดของเสียหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายนะครับ แต่ถ้าใครกั้นได้ถึง 60 วิอันนี้ถือว่าปอดมีประสิทธิภาพมาก เพราะนั้นจะมีภูมิต้านทานสามารถจะต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือแม้แต่กระทั่งฝุ่น PM 2.5 ท่านก็จะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะครับ เพราะนั้นทุกท่านถ้ากั้นได้ไม่ถึง 60 วิไม่ต้องกังวล เราจะมีการสาธิตและแนะนำเดี๋ยวติดตามพร้อมไปกับเรานะครับ สวัสดีครับ